สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ พ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือนเนาะ มื้อนี้สิไปหาเยืองแมงขนูน สิได้หรือบ่ได้ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาสิไปฮ้องพ่อเฒ่าขวัญ ไปเยืองแมงขนูน ถ้าไปลุ้นเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้ เพิ่นว่าเพิ่นอยากไปนำว่ะ สบายดีพี่น้อง สบายดีรอบสองเนาะ มาบ่ทันสาวสุย สาวสุยมาป่าพี่น้องเอ้ย นัดกันตั้งแต่ตอนกลางเว็นพี่น้องว่าสิมาสู่เพิ่นมาเยือง เฮ้อ มากับคุณผัวค่ะ มาเพิ่นมาป่า เพิ่นคิดว่าเฮาบ่มา เพิ่นว่าย่านเฮายากลูก นัดสาวสุยก็บ่ได้ย้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลยมาป่า นี่ได้เฮ้ย ในต้นอันนี้เฮ้ย ในต้นต้าวนี่ นี่ นี่พี่น้อง แมงขนูน
แมงขนูนอันนี้นี่ เออ
แมงขนูนในต้นต้าวอันนี้
ดำๆ นี่แหละ
เออ เคาะเบิ่งดูนี่ โต่งนี่ โต่งแล้วก็เคาะลงนี่ เออ เอาเฮ้ย นี่เคาะนี่ ป๊าด พี่น้อง เดี๋ยว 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 ป๊าด พี่น้อง ปวด
เอา เอา เคาะ
สั่นแฮง
เก็บเอา มา มา มา
ซูนซื่อๆ นี่ ว่าบุญเพ็งเก็บถาไปเบิ่งสาวสุยก่อน นั่นแหละนะ เขาขู่ป้องไว้ให้นะ ป๊าด โพดโพแมงขนูนพี่น้อง นัดกับสาวสุยว่าไปเยืองเนาะว่าซั่น มาถามแม่ใหญ่เงิง พอสาวสุยไปแล้วว่าซั่น ไปเมื่อกี้นี่ว่าซั่น เพิ่นว่ามึงบ่ไปแล้วว่ะ ย่านยากลูกน้อยว่าซั่น
แม่น แม่ถามวันไม่ใช่สาววันนั่งคุยเสือมาสู่ บ่ได้ไปดอก มันยากลูกยากเต้ามัน สบายดีพี่น้อง
ป๊าด เด็กๆ เพิ่น น้องดาว
สวัสดีป้าลุง
ป๊าด ตุตาตุตาอยู่
มาเต็กอยู่ในใจหมอเอ้ย
นี่แมงขนูนอันนี้แซ่บเฮ้ย นี่ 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 นี่
แม่นความโต
สุดยอดเลยนี่
หาได้สามตัวแมงขนูนอันนี้
เออ
หานี่หากินแมงขนูน
แมงไม้เขาดัง
เจ้าแม่แล้วกดกันนะนาง มีแต่แมงขนุน
ป้ามวยกับพ่อเฒ่าขวัญก็มา
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นมา มากับบ่ทันสาวสุย ก็เลยวีวีมาก่อน โทรหาเพิ่นก็ปิดเน็ตป้ามวยกะ
เพื่อนโทรศัพท์
โทรหาบ่าวขวัญก็ปิดเน็ต โอ้ย จะแม่นสุเพิ่นประหยัดเน็ต
แมงขนุน แมงขนุนใหญ่บ่น่ะนะ
ว่าแมงขนุนใหญ่
ถิ่นนี่มันบ่มีแมงขนุนใหญ่เยื่องเด้อ
มีแต่แมงขนุนน้อยบ่
โอ้ย ตายแล้ว มันสิได้กินอยู่บ่เนาะแมงขนุนใหญ่ มันเยื่องน่ะบ่เคยเห็นจักโต โอ้ย หลายแล้วก็คูณนี่ก็หลายถึงแมงขนุนน้อย
แมงขนุนน้อยหลายแถวซะ
เออ ที่ใช้ปีก
เด้อแม่สาวเด้อ
บ่เก็บติ
เก็บได้เบิ่งเบิ่งน่ะนี่
หึ
เก็บออกบ่ได้แน่ ห่างกระดอก
เก็บใส่น้ำกันนี่เด้
นะ ใส่ถังนี่ก็บ่ได้นี่
ใส่ถังนี่ก็ปั้นได้สิกินเด้ คันได้นะ มาแล้วปัดสิเมือ ลืมบอกเพิ่นว่าเยื่องแมงขนุนน้อย ชวนเพิ่นมา เพิ่นคิดว่าแมงขนุนใหญ่
แมงขนุนใหญ่บ่
เว้ากันเด้ เว้นนี่ว่าสิไปเยื่องว่ามื้อแลง เพิ่น เออ ไปก็ไปเพิ่นว่า เมื่อคืนนี้มาถามหาเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยู่
ได้บ่ เมื่อคืนได้หลายอยู่
เมื่อคืนนี่บ่ได้ไป ซ้ำมีหมู่ไป มื้อเว้นก็เลยชวน
จับไปจับมาบัดมีเขียดนำบัดนี้ แมงขนุนปลอมเป็นเขียด
ของเฮาหาก็เก็บ
โอ้ย เจ้า เจ้า เจ้า
เก็บแมงขนุน แมงขนุนน้อย อามาสิกินก่อนเลย
พากันไปทางไหนบัดนี้นะ แมงขนุนอันนี้ก็หลายอยู่เด้ แมงขนุนน้อยอันนี้
เก็บแมงขนุนน้อยนี่แหละ
นั่งๆ
โคมผู้ละหัว ผู้ละหัว ว้า น้องอี น้องอีคนขยัน โอ้
เอานะแม่ แม่สาวนี่ไปพาดนะ เฮ้ย ใช้สามีตัวน่ะ
โอ้ อยู่ทางนั้น
เก็บเพลงเลยคือบุมาพาดแล้วก็เก็บนำกันมาจากม่วน
จัก มาเก็บปิด
อ่ะ อันนั้นก็ได้ โอ้ โอ้ บาดหัว
ไม่ใช่แบบขนุนใหญ่ค่ะ
มาเก็บนำกันพี่ ไปทางไหนแหละ น้องผู้เมียนะ
โอ้ย ไฟ
เก็บแมงจีนูน
ไฟบ่หุงบ่
บ่แล้ว มันงอกลง
ไฟมันลอยเฮ้ย โคมมันลอย นี่ แมงขนูนตัวอย่างออกดำๆ เนาะ
แล้วเฮ้ย แต่ก็หาก็ได้ต้นเดียวแหละ แต่กี้จังว่าสิมาเอาพ่อขัวให้แต่อีแม่กินแต่คือเนื้อ แต่ว่าคือมาอยากเส้นแมงขนูนนะ แต่ว่า
มันแซ่บกว่าแมงขนูนใหญ่เลย ตัวใหญ่โอ้ ยำกาบ
คือบ่เก็บนางอี หญ้าเป้ยแมงขนูนใหญ่นะ แฮงดีใส่แกง
ใส่ดีจังสิมีน้ำมัน
ว้า เฮ้ย กระถางตัวนั้นเป็นอย่างเด้
โอ้ย บ่มีแต่กระถางน้อยเฮ้ย มีแต่กระถางใหญ่ เบิดครัวเฮือนก็มีกระถางใหญ่หน่วยเดียวนี่แหละ
โอ้ เจ้าพลาดไปเบิดเลยเนาะ
กกไม้ กกไม้
กกไม้ กกไม้
แม่กกนั่น
ไปเบิ่งกกใหม่บัดนี้ ย้ายกกว่าซั่น กก
บ่มีวะ
แล้วปลูกเพื่อกกขามนี่
มันเกิดเองมันบ่ได้เลย
คือหลายต้นแท้
แทบบ่ทันละเยื่องเลยเนี่ย มามื้อน่ะเบิ่นบาดเบิ่นบาดม่วนม่วน
ขามส้มหรือขามหวาน
เฮ้ย เขียดหน่อยเฮ้ย นะ เอาไหม
เฮ้ย เอาแต่เขียดหมูไม่ไข่ เห็นน่ะสะออนมัน
เห็นอยู่บ่ได้แมงขนูน คือ
ใบคือเหยียบ
ครับแท้
ว่าทำไมสะทังแมงขนูนใหญ่
นี่ว่าแมงขนูนเนี่ย มันบ่ลง
โอ้ย แมงขนูน
แมงไม้เขาดัง
ถึงขั้น ถึงขั้น
พากันเก็บแมงขนูนกะนั่งสะเงงสะแงงอยู่ บ่เห็นแมงขนูน หาหม่องต้นใหม่นะ ต้นตอแงนบักหน้าว่างน่ะก็คือเห็นอยู่เฮ้ย
เอามาแต่เฮิงบ่นี่คือบ่ได้หลายอันนี้
โอ้ย หาก็มาเอาต้นเดียวเท่านั้นแหละ
เออ แสดงว่ามาคนละเทื่อละเทื่อบ่นี่ฮะ
เออ อันนี้คอยมานะบ่ทันยังวะ
ผ่านเอาเฮ้ย ก็ได้พอมาขัว
เขียดน้อยมีต้มไข่เนาะน่ะ สองตัวเฮ้ย นี่ตัวหนึ่งเฮ้ย เอามาแกงกินก่อนนะตัวหนึ่งนี่ นี่ตัวหนึ่งนี่ไป
ใส่เลย จะมาแกงกินยังเฮ้ย
นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง เจ้าไปทางไหนเบิด
โอ้ มีแต่แมงไม้เข้าตา
โอ้ย เฮามาการแต่ละเทื่อละข้าวดิ ไปสิสวนแมงไม้เขาดัง ไปสิ
แมงไม้เขาดังหั่นแหละ โอ้
ยังแมงขนูนบ่
จักยังวุ่นๆ อยู่
แมงขนูน
บ้านเจ้าฮ้องก้านบ่นาง นางดาว
เอาเลย
บ้านเจ้าฮ้องก้านแมงขนูนบ่ มันยังอยู่มาก้าน เออ ข้อยแต่ก่อนนะ เขาถาม เขาว่าไปก้านกบก้านเขียด ข้อยงง อีหยังคือก้านวะ ที่แท้ฮ้องแบบภาษาต่างกันพี่น้องเลย มาหมุนดากนี่แหละ โอ้ เก็บแมงขนูน
โอ้ย แต่มันหลายปุ้ยเอ้ย หมอ
เอ็งเอาแต่เขียดหมูแม่ไข่
ไข่เฮ้ย มาต้มให้ลูกก็กินเนี่ย
ยังให้ลูกเอ็งบ่กิน เห็นกลางคาคอมันบ่มีแข้ว
นะ ปุ้ย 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 นะ
แต่ว่าอยากล่มมันขนุนมันบ่มีแข้ว
มันขนุน
จับถึงแม่เพิ่นมือใส่ลืม
เออ สำหรับคลิปนี้ ไผที่มักหรือบ่มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า กับสบายดีเบิดสุขุสุคน
ไม่ใช่